จะเห็นเจดีย์เล็ก มีแล้วเมื่อกี้เนี่ย ๆเนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อโอ้สวย
ไม่รู้อยู่กล้องใครอะส่งส่งทั้ง
ตอนนี้มันกี่โมงแล้วนี่
เอาเอาครึ่งตัวเอาครึ่งตัว
ประมาณกี่โมงแล้ว
อืม
ครึ่งตัว
ประมาณกี่โมงเหรอเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวกำลังจะให้ดูเนาะ
อันนี้แบบได้
หกโมงสามสิบสามพี่จ๋า
หกโมงสามสิบสาม
จุใช่
แล้วเราก็อยู่สภาพแบบนี้ใช่ไหมตุ๊ก
ใช่
นี่
พี่จ๋า
เราว่าเราเดินตะป๊อกแป๊กไปดีกว่า
สภาพอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่สภาพแบบนี้นะ
เอ้ยสวย
ใช่ หนาวไหม
โอ้โห
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยไอโฟน
หนาวไหม
ไม่หนาวไหมใช่ไหม ไม่ต้องถามนะเธอ
อืม
ดูดูสภาพเธอ ดูเธอใส่อ่ะ ดูอ่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยเอามาจากอาจารย์ปริศนา
โอ้โห
ไปขอซื้อต่อแกแกซื้อสิบห้า
นี่ ดูสภาพ โอ้โหดูวิวสวยมากอ่ะ ดูคุณตุ๊กอ่ะ
ขาสวยพี่จ๋า
โอ้โห ดูดิ
พี่จ๋ารู้ไหมว่าอะไรคืออะไรทุกใส่เสื้อผิด
เนี่ยเมื่อกี้ลองป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เดี๋ยวนะใส่ผิด ต้องใส่จากข้างล่างขึ้นไป
อ๋อโอเคใช่
หลุดเลยอ่ะ โอ้ยมีลมอยู่นะเธอ
หลังเอ๊ะหันหันหลังให้เจดีย์
ผ่านมาก็คืออย่างนี้มั้ง
ใช
แล้วแล้วเราถ่ายเซลฟี่อย่างนี้ไหมใช่ไหม
่ อ่าใช่หันหลังให้องค์แผ่น
อ๋อเหรอ เขาก็คงจะมีอะไรที่
เหลืองเขียว มีครบเลยนะเนี่ยมา น้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวยาดม ไว้นี้
อันนี้คือ เสบียง
เสบียงว่าใส่กระเป๋านั้นมาไม่พอไงแล้วใส่กระเป๋านี้เราไปถวาย
เขาสมาทานศีลกันมุมไหนนะ
ไม่รู้ ไม่รู้เลยเหมือนกันก็ตามๆเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์ก็น่าจะบอกอะ
เราจะลงไปแล้วใช่ไหม ตุ๊กกาของพระอาจารย์อ่ะ อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ไป ไปเถอะ
เออเดียไม่ใส่ผ้าใบอ่ะ
เตรียมตัวลงไปข้างล่างนะคะ ที่เจดีย์ตรงโน้นนะคะ ตรงนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ แต่เรื่องหนาวนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเต็มที่
โอ้ยนู่น
เต็มที่เลยอะ